เมื่อรัฐมนตรีมือปราบผู้มีอิทธิพลและมาเฟียโลกโซเชียลไปจับภาพท่านเอาไว้ได้เป็นช่วงจังหวะเดียวเท่านั้นเองแต่คนวิพากษ์วิจารณ์กันขลมเลยดูลักษณะท่าทางนี่ฮะคือโชว์นิ้วโป้ง2นิ้ว นี่มือแล้วก็ชูมือแบบนี้คือคนก็วิพากษ์วิจารณ์กันบอกว่ามันเหมาะสมไหมเหตุการณ์ยิงเหตุการณ์ยิงกันมีคนตายมีคนเจ็บแต่อยู่ๆทำไมรัฐมนตรีมาดูที่เกิดเหตุปั๊บแล้วชูมือชูนิ้วแบบนี้ท่านรัฐมนตรีโต้กลับแบบเดือดจัดเลยภาพที่เกิดขึ้นเกิดหลังจากที่ผมออกมาจากห้างสื่อมวลชนเรียกแล้วก็พยายามจะสัมภาษณ์ผมก็เลยส่งสัญญาณกับสื่อว่าให้ผบ.ตร.ที่เดินตามมาข้างหลังไปสัมภาษณ์ท่านไม่ใช่หน้าที่ของผมผมก็ยกมือแล้วก็ชี้ไปแบบนี้ทำให้ดูด้วยอย่าแปลความหมายผิดถ้าไม่ให้ผมเอานิ้วโป้งชี้ไปข้างหลังจะให้ผมเอาอะไรชี้อย่ามาใช้เหตุการณ์นิดเดียวทำลายสังคมกันแบบนี้ ที่เขาจัด
ถ้าออกมาเนี่ยผมยิ้มผมบอกว่าคือจะให้ผมพูดยังไงถ้าผมหิวแสงผมก็เดินไปหาแล้วผมก็ชี้นิ้วโป้งว่าข้างในให้ข้างในเขาพูดนะครับอย่าแปลอย่างนี้ผิด ผมไม่ได้บอกอย่างนี้ผมบอกอย่างนี้นะครับจะไม่ให้ผมใช้มือชี้นิ้วโป้งชี้จะให้ผมอะไรชี้ครับ
คือเป็นการอธิบายว่ามันมี
เป็นการอธิบายว่าคนข้างในเดี๋ยวคนข้างในเขาจัดการเองเจ้าหน้าที่เดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขาจัดการเองอย่ามาใช้เหตุการณ์แป๊บเดียวนิดเดียวอย่าคุณอย่าทำลายสังคมแบบนี้
การต่อ
นะครับผมพูดได้เลยว่าหน้าไหนที่พูดเรื่องนี้ผมไม่สน ผมไม่สนครับแต่ผมมีหน้าที่ผมก็ทำแล้วผมก็มีมารยาท